เอาละครับวันนี้ผมก็มีร้านเติมเกมมาแนะนำนะครับชื่อร้าน Mello Topup นะครับเป็นร้านที่เติมเกม PUBG Mobile ในราคาที่โคตรถูกโคตรคุ้มและวิธีการเติมก็แสนจะง่ายดายแถมยังปลอดภัยอีกด้วย โดยวิธีการเติมเพียงแค่เลือกแพ็คที่เราต้องการเติมโอนเงินและส่งสลิปพร้อมเลข ID กับชื่อตัวละครเท่านี้ก็เรียบร้อยนะครับรอไม่นาน UC ก็จะถูกส่งเข้าเกมให้เราอย่างรวดเร็ว สามารถติดตามโปรโมชั่นสุดคุ้มได้ที่เพจ Mello Topup หรือแอดไลน์ไปที่ Mello Topup อย่าลืมใส่แอดด้วยนะครับเดี๋ยวจะหาร้านไม่เจอนะและทางร้านยังมีบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมายถ้าจะเติมก็แอดไลน์ไปได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างของคลิปอย่าลืมไปเติมกันนะครับ
โอ้อาจารย์โดดตายกันแล้วดูแล้วอาจารย์โดดอ่ะ
ไม่ตายพี่มันจะมีจุดแบบสไปเดอร์แมนอยู่นะ
มันถึงแล้วมันถึงพื้นแล้วมันถึงพื้นแล้วมัน
ในบ้านอ่ะพี่เอ็ม
โอเคโอเค
ถึงพื้นแล้วเฮ้ย
เอ้ามันถึงก่อนเราต้องดูดิเราดูดิเราโดดที่หลังเพื่อที่จะดูนะครับผมพี่ต้าเฮ้ย รู้จักแผนนะนี่
สี่ตัว
IGL DDPK นี่
สี่ตัวครบ สี่ตัวครบเลยสี่ตัวครบเลยมาแล้วโกดัง โอ้โหเฮียปืนไม่มี
มันจะมีสไปเดอร์แมนอยู่นะลองมองหาบ้านดูอ่ะพี่เอ็มพี่ต้าลุง
เออมันมีอยู่สไปเดอร์แมนอ่ะมันอยู่โกดัง
มันมาบ้านระเบียงแล้วเดี๋ยวไปดักมันก่อน
เออ
มันอยู่บ้านไหนแล้ววะ
นี่บ้านหน้ามาแล้วมาโกดังผมแล้วนี่ตัวนี้สองตัว สามตัวที่ผมเลย
เดี๋ยวผมอ้อมเดี๋ยวผมอ้อม
เดี๋ยวผมไปนะพี่ต้ารอก่อน
ดาวหนึ่ง
สวยสวยสวย
สวย มาอยู่ตรงไหนพี่มาหน่อย
เออนี่ตรงนี้เลยตรงนี้เลยตรงนี้เลย
เจ็บแล้วเจ็บแล้วหลังไอ้เนี่ย
สามตัวครบ
หลังคอนเทนเนอร์
โอเคได้ได้เห็นแล้ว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 
เดี๋ยว
ไปหนึ่งไปหนึ่งปาสโมกมันจะจุบกัน
มันดัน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 พี่
สองสอง
เป็ด
ตายสามอันนั้นตาย
พี่
ตามได้ตัว
อยู่ข้างใน
ไปเท พี่ต้าในบ้านหนึ่ง
ได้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 
เจ็บแล้วเจ็บแล้ว
หลังบ้านปะ
น้อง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 
เดี๋ยวตัวนึงข้างในบ้านในบ้าน ฝั่งนู้น
ไป
ตายหมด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 
หมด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 ละ
สวย
เฮ
เหมือนเลย้ตัวหนึ่งว่ะ
ย
ตัวตรงนี้ดาวแล้วเหรอ
หมดแล้วหมดแล้ว
อุ้ยเขาบอกว่าตี้แบบตี้เขายิงเราอ่ะพี่เอ็มพี่เปิ้ลน่ะ
ที่ไหน
ตี้ลิบิกเมื่อกี้
เอาเหรอ
ตี้ลิบิกพี่เปิ้ล เขามาขิงใหญ่เลยนี่ครับผมไม่ได้เฉยหรอก
อย่าให้เจออีกรอบนะอย่าให้เจออีกรอบนะ
ผม อย่าให้เจออีกรอบอย่าให้เจออีกรอบนี่ครับผม
จะตั้มกล่องให้
อย่าให้เจออีกรอบนะพี่เปิ้ล เดี๋ยวเจอแน่นอนนะครับเดี๋ยวเจอแน่นอน
แล้วมึงวิ่งตามกูเพื่ออะไรมึงเอาอะไรมึงเอา MK ปะล่ะอ่ะกูให้อ่ะ
ไม่อยากเล่นกอซ่าเอ้ยทำไมไปละผมเอาโจ๊กเกอร์2กระบอกก็ได้
ไม่ให้ละ กูไม่ให้ละ
นี่ครับ แต่อย่าไปให้ M4 ไอ พี่ต้านะเดี๋ยวมันโชว์รวยอีกนะผมเบียม อยากเป็นละสไป แบ
เออเหมาะจริงว่ะไอตาต้องมาเล่นว่ะ
ทำได้ควงแขน
GTA น่าจะเหมาะ
หมออะไรเกมอะไร
อย่าไปเล่นเกมผีได้ชิบหายหูแตกแน่
หูแต่ไม่ได้กลัวผีนะกลัวมึงอะ
จริงๆแม่ง reaction ในการเล่นเกมของผมอะผมเป็นคนที่ติดเกมไงแต่แม่งเล่นเกมแต่ละเกมคือแบบ
หูแตกแน่เอาจริงหูแตก
ที่อะไรก็ไม่รู้อะ
2,000 years later.
แม่งเยอะก็
น็อกว่ะตาล
มารับกันเลยเนาะเออ
เกมตรงไหน
นี่
Watch out!
ขึ้นไปบนหลังคาเลยตาลฟรีเลย น็อกสอง ในบ้าน
พี่มันอยู่ในบ้าน
รอก่อนเด้อยังไกลเด้อโคตรไกลเลย อย่าดาวเด้อ เออไหวเออไหว
อย่าให้ผมได้จับใหญ่แค่นั้นแหละผมบอกเลย หมดที่ปะ
หมด
เฮ้ยพี่
เอ้าเฮ้ยเหี้ยตาลคนนี่หว่า
น่าไปไงกูบอก
ชิบหาย พี่ชุบตาหน่อยพี่ชุบตาหน่อย
แล้วพวกกูจะไปยังไง 500กว่าเมตร500 กว่าเมตร
ว่าแล้วแม่งดัก พี่มาชุบตรงนี้เลยเดี๋ยวมันต้องวิ่งมาพี่อย่าระเบิดเหรอ พี่มาแล้วพี่เปียกอย่า
มันเจ็บมันเจ็บมันเจ็บ
ห่างกันกี่เมตรเนี่ย400 เมตรเลยเนี่ยวิ่ง
บอกกูอีกแล้ว
เออ
ไปอยู่
บอกแล้วหารถสี่ก่อน
เฮ้ยอะไรวะน่ะเกม ดูดินะพี่
เออสวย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 เฮ้ยเป็นไรมันตายแล้วตายแล้วมันชุบได้มันตายแล้วชุบได้ เดี๋ยวเรียกกลับมาให้
ชุบได้อยู่แล้ว
เออมันตายแล้ว
มันอยู่ช่วง
เฮ้ย
มันชุบได้
ไหนอ่ะ
ผมรู้แล้วเฮ้ยผมรู้แล้วพี่เอ็มผมรู้คอนเทนต์แล้วแบบเนี้ย
มันขึ้นหลังคา มันขึ้นหลังคา
ผมรู้คอนโดแล้ว มันมาป่ะพี่ผมจะไต่ไป
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
มันอยู่ในนี่แหละพี่ต้าระวังนะ
ขึ้นหลังคาตัวนี้ด้วย
มีขึ้นหลังคาด้วยเหรอ
ใช่มีตัวหนึ่งหน้าผมละ
มีอยู่แล้ว
ไอ้ตาล
เดี๋ยวผมมารับเดี๋ยวผมมารับ
มาไม่ได้มาโดนยิงเนี่ย
เนี่ยสมองนี่พี่สมองหนึ่งหลังเสาเนี่ย
ไม่จะไปเหรอมันอยู่ไหนเราไม่รู้เลยนะเนี่ยเฮ้ยเจอแล้วตาลนู่นไง
อยู่บนหลังคาเลยเหรอ
หลังคานี้ตัวหนึ่งระวังนะ
มันดัน
สวย
เอ้ยสองตัว
มาพี่
สวยสวยสวย
หมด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 
สวยครับ
ดาวหนึ่งพี่
ไม่ถ้างั้นคนละตี้เติมยาไปเติมยาไป
ดาวหนึ่ง
ตัวใหญ่ไป
ขึ้นเลย
ไหนวะ อยู่ข้างบนนี่หว่าตาลเฮ้ยสวย
ปืนลั่นดาว
น็อกสองเฮียตาลโคตรเอา
ไปไปไป
ดันมาได้เลยครับดันมาได้เลยดันมาได้เลยทิมตรงนี้เลย
กำลังไปครับ
ดันมาเลยดันมาเลยพี่ดันมาเลย
ทิมตรงนี้เลย
เราไปกันเราไปกันเราไปกันเลย
พี่ยาผมหมดแล้วนะ
ไม่เป็นไรมีอยู่
เติมยาเลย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 
เร็ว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 มาหน่อยมาหน่อย
ทิ้งไม่
ทิมตรงนั้นแล้วโฟกัสขวาสวยนั่นแหละ
น็อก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 
หมดตีปะ
วิ่งขึ้นไปตัวหนึ่ง
มีตัวหน้าผม
ยัง
วิ่งขึ้นไปตัวหนึ่งวิ่งขึ้นไปตัวหนึ่งเออ
หมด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 
สวยสวยสวย
หมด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 
ผมชักใจไป
แล้วหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วใจเย็นใจเย็นหมดแล้ว
เอ็ม
ไม่มีใยไม่มีใยน่าจะสองตัว
เอาเลยวะ
พี่เอ็มมีใจอยู่มีใจแน่นอนอ่ะมีใจแน่นอนอ่ะพี่
บนหลังคามี บนหลังคาบนหลังคาสองตัวมีใยแน่นอน
ไม่มีไม่มียาไม่มีตัวเนี้ย
มีแต่บนหลังคาสองตัวนะ
มีปืน flare อยู่เก็บปืน flare ได้นะ
มันเอาเองว่ะ
ไอ้ใหญ่น่าจะอยู่ไอ้สองตัวนี้ไอ้ใหญ่อะน่าจะอยู่สองตัวนั้น
ใช่มัน
ให้ตามไปเก็บให้ดิให้ตามไปเก็บให้ใหญ่อยู่บนนั้นอะ
ปัง
ตรงไหนพี่
แล้วลงมา
บนหลังคาจะพาไป
บนหลังคา
ผมไปได้อยู่แล้วนี่ครับเรียกผมว่าปีเตอร์เนี่ย
มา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  ตามมาดิ ตรงนี้
หลังคาเนี่ย
นี่หลังคานี้เลย เอ็งบิ้วขึ้นไปเลย
เหมือนมันลงมาตัวหนึ่งบ้างข้างล่างอ่ะ ตัวหนึ่งไม่หล่นนี่
ตามตรงนี้ตาม สองอันเลยข้างบนใหญ่
บ้านหนึ่งพี่ อ๋อใหญ่ทั้งสองอันเหรอ
ใช่
ผมไป
ใช่อยู่
ข้างบน
เก็บให้
บนหลังคาเนี่ย
เลยสองอัน
ลองดูดิ
มีข้างบนอ่ะขึ้นไปเอา
ขึ้นไปข้างบนแล้ว drop มุมอ่ะแล้วก็เดินไปเก็บ
เก็บมาสองอันเลยแล้วก็ลงมา
มันเก็บได้เหรอ
ได้เก็บได้เก็บในกระเป๋าได้
มันเก็บได้เนี่ยผมพี่เอ็ม
ได้ เก็บฝากเพื่อน มีกี่อันนะน่าจะมีสองนะเพราะ
เดี๋ยวนี้แบบเขาเรียกว่าเศรษฐกิจมันดีหรือเปล่าวะพี่เอ็ม
มันขึ้นไปสองตัว
อยากได้กระสุนเขียวอะขอหน่อย
พี่เอ็มมีคูณ8นะพี่ได้หรือยังอ่ะ
เอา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 
เขาวงรอบ
เฮ้ยไม่มีรถ รอด้วยอ๋อมีไปเลยไปเลย
นี่ไงรถอะข้างหน้านี่
รถบักกี้
เออข้างหน้านี่
ไปเลยไปเลยไปเลยเลย
เฮ้ยยา ไม่มีขอยาหน่อยขอยาหน่อย
ตาย ตายซะ
ไม่มีเหมือนกันเนี่ย
ตายซะ
นี่ไง
เฮ้ยนี่ของดีเหรอพี่ต้าเดี๋ยวเจอผมเนี่ยครับเอายาไปพี่เอ็มเดี๋ยวเจอเนี่ย
ไปซื้อเอาเหรียญไปซื้อยาเลย
เออ
ผมแค่นั้นแหละพี่เอ็มไปคุณแปดพี่ไป
เออ
ได้
ของมันเยอะ
เอา
แล้วได้แล้ว
เกินไปว่ะ
ไปเอาใหญ่ไปสองคนนั้นอะ
ไม่เดี๋ยวเขาเจอเราเดี๋ยวเขาเจอเราร้านแน่นอนพี่เอ็มเนี่ยครับผมตานเอมิเรตนี่ครับผม
เอาไม่มีใยเหรอ
ถ้ามีกระสุนเขียวมาตา
ไม่ใช่ตรงสองคนนั้นได้ใยกันแล้วเหรอ
นี่อยู่ กระสุนเขียวเหรอพี่
ไม่
ไม่เอาเหรอแล้วไม่เอาอ่ะมีนะเหลือสองอันเลยเนี่ย
ไม่เอาเหรอ
เก็บไว้ก่อนดิเก็บมันดิเก็บมันด้วยดิเก็บมาไม่ได้เหรอเก็บได้ดิ
โอ้โห ของมันไม่มีของมันเต็ม
อ๋อเออเก็บได้นี่หว่า
เก็บได้
ของเต็มนะพี่มันเก็บได้มันเก็บได้แต่ของมันเต็มอ่ะตอนเนี้ยมีรถมาเนี่ย
ไม่เป็นไรพี่เก็บเอง พี่เสียสละเพื่อทีม
พี่เอ็มทำไม
โอเค พูดอย่างนี้ก็ชื่นใจจอด
พูดคำนี้ดิ
โอ้โหเฮียบอทวิ่งมาตายวงไอเวนเอ้ย
รอ
โหดูดิเขาขับรถหนีเราขนาดนี้พี่ยังจะแบบมี
ครับ
ไม่เป็นไรหรอกน้อง
เออคิดอะไรมากเนาะ
เขาเรียกว่าไม่อันนี้ฟังผมนะพี่เอ็มเราทำดีเข้าไว้เดี๋ยวความดีมันน่าจะตอบแทนเรา เป็นความ
ไอ้
เดี๋ยว
ชั่วหรือเปล่า
เมื่อกี้ก็
มีโอกาสพวกเขาก็
ผมไม่รู้อะ
ยังเมื่อกี้ก็ยังเข้าไป
เนรคุณเราเองอ่ะ
เออเมื่อกี้
ช่วยกันเลยเมื่อกี้ยังเข้าไป
เขาเนรคุณ
เราไปช่วย
ช่วยเลย
เราเองพี่เอ็ม
แท้ๆไม่สำนึกบุญเลยว่ะเมื่อกี้เรา
ดัง ไม่คือดังแล้วนี่เห็นอะไรนะ story อะไรนะ story อะไรนะพี่เอ็ม
สตอรี่ CH อะไรของเขาเนี่ย
ดังแล้วนี่เห็นไหมนะ โอ้ยไม่พูดเยอะดิโอ้
เจอนะ
ไอปากเหม็นเยอะ
report แม่งเลย
เนี่ยผม
ไอเพจเหม็นๆนะระวังนะใครที่เข้าไปอ่ะ
เรา
ดูดิแล้วดูดิ
แม่งไม่นะเราไม่น่าไปช่วยเลยว่ะแม่งน่าให้ตายร้องกรี๊ดอยู่เลยนะ
เราแบบ เราเอาคุณแบงค์เข้ามาเล่นด้วยกันมาตั้งนานคุณแบงค์อะลุงแบงค์
ได้ใช่
เออ
อะเตรียม เขาทรยศเราเห็นรถสวยไม่ได้ดูดิลุงแบงค์อะเห็นรถสวยไม่ได้เนี่ย เตรียมแมทเดินมา
เฮ้ยอันนี้มันลูกขว้างอันนี้มันลูกขว้างมันไม่ใช่สไปเดอร์แมน
เอาเรียบร้อยโอ้
อ้าว
อันนี้
เชี่ยกูก็นึกว่าสไปเดอร์แมน
มันหมดเรียบลงมา
โอ้ยเชี่ยไม่น่าเล ย
เว้ย
โอ้ลูกคว้างมาเหรอ
เออ
โอ้เสียดายว่ะ
แล้วลูก
พี่นึกว่ามันคือสไปเดอร์แมนโทษทีโทษทีพี่นึกว่ามันคือสไป
สไปเดอร์แมนไม่เอามานะ โอ้โห
เสียดายอ่ะ
เดอร์แมน
จบแล้ว
เดีย
เย้ย
มึงลองไปหานะเดียนะแบบเดียมึงลองไปหาข้อมูลอ่ะใน
เฮ้ย
TikTok อ่ะว่าจุดสไปเดอร์แมนอ่ะมันมีกี่จุดนี่ครับ
เฮ้ยได้รถแล้วน้อง
สวย
ไปเอ็ม
อ้าวอ๋อลุงลงไปตั้งนานแล้วให้กูนั่งทำไมหน้าฝากระโปรงรถไอเวนเอ้ย
เปียม
อะไร
เปียม
อ๋อโอเคโอเคโอเครู้เรื่อง แล้วรถนั่งได้แค่สองคน
เฮ้ยมันจะไม่มารับเรา
ไม่ใช่รถไอ้นี่ได้รถสองรถสองแป๊บนึงเดี๋ยวหารถสี่ก่อน
ดูดิมัน
รถสองแล้วสี่ก่อน
แม่งรถสี่แท้เลยมันได้รถ
แป๊บนึง
ไม่ใช่
สี่แท้ๆด่าเสียแท้มันไม่รับอ่ะ
เฮ้ยรถสองคุณอย่ามามั่วดิจ้า
มั่วอะไรก็สติสนายอยู่
เฮ้ย อย่าเนี่ยผมโคตรมั่วเลยว่ะรถ ไม่รถสอง
รถสี่แม่งขี่ดี
รถสอง
รถสองรถสอง
เฮ้ยผมได้ยินเสียงสตาร์ทผมได้ยินเสียงสตาร์ทรถ
แป๊บนึง
อืม
อยู่เออ
เออเหนื่อยว่ะ
รอก่อนรอก่อนโอ้โหรถสองเฉยพี่เอ็มหารถไปก่อนหารถก่อน
เดี๋ยวเขาดูนะ เขาไม่ทำนี้เว้ยทำดีได้ดีทำชั่วแต่เขาดูตายคู่เชื่อเลยคอยดูตาย
เฮ้ยบักกี้คันหนึ่งเนี่ย
ตายคู่
โอ้
ตายคู่เชื่อดิ
ย
เดี๋ยวก่อนหารถก่อน
ก็ตายคู่
เสียดายว่ะ แม่งรถสองต้องหาได้ไงวะพี่
โคตรรั่ว เฮ้ยเจอใหญ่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 
โถ่ยเนี่ยผม
เฮ้ยเออดีว่ะ เดี๋ยวยาแล้วเหรอ
ไปดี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 รีบมารีบมารีบมา
เฮ้ยเดี๋ยวเข้าไปรอในวงแล้วกัน
รีบมาเออเดี๋ยวรอได้มั้งก่อน รถมันน้อยดิรถมันหาไม่เจอเลย
มันมีแต่รถสอง
คุณจะเฮ้ย
น่า
จริง
คุณแบงค์เราสเปรย์รถไหมสเปรย์รถสีน้ำเงินเนี่ยขับอยู่อ่ะ
น่าเออน่าคิดเหมือนกันใช่เออใช่
เออ
เฮ้ยพี่เอ็มอะไรเนี่ย
ใช่
หน้า
อันนี้ airdrop ใคร
หน้า
เอาไปเก็บดูก่อนดิ
เฮ้ย ยังไม่เก็บนี่เฮ้ยพี่มีคนพี่เอ็ม
อันนี้ยังไม่เก็บ ฮะ
ไปก่อน
ไปก่อนหนีหนีหนี
ยิงเรา
มีคน
ไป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 เลยไปเลย
เฮ้ยเดี๋ยวรอในวงนะ
ดูดิดูดิดูคนทรยศดิก็บอกแล้วไงว่ารถสองจะเป็นอะไรกันดูที่ไหน รอในวงก่อนรอในวงก่อนเราไปรอในวงก่อน
เฮ้ยรถคว่ำ เฮียแล้วตาล
เฮ้ย ได้อยู่ได้อยู่เดี๋ยวผมต้องไปหารถเลยซึ่งรถมันอยู่ข้างหน้าความหมายอ่ะเนี่ย
เราเจอรถแล้วมาคุณแบงค์คุณแบงค์ เราเจอรถแล้ว
พี่เอ็ม ผมว่าพี่เอ็มมาเปลี่ยนคันไหมพี่ผมว่าเปลี่ยนคันไหม
นี่ไง
ไม่ดีกว่าไปมาดีกว่า ไม่เป็นไร พี่เอ็ม เฮ้ยมันไม่เจอเลยเหรอวะรถตีอ่ะ
กดลูก นี่
โอ้
อะไร
UAZ
ขับรถสี่ขับรถสี่อยู่ในเทศ
อยู่ไหนหมด
ไม่เจอว่ะ งงว่ะ
เหนื่อยว่ะ
โอ้ยเหี้ยเกมโคตรดีเลยรถไม่
เดี๋ยวเดี๋ยว
drop เลยรถสี่มีแต่ buggy อะไรเนี่ยแล้ว
รถไม่ drop เลยอ่ะ
เดี๋ยวก็รู้ชะตากรรม
ตาย หากันวุ่นเลยทีนี้
เฮ้ย
ไม่เป็นไรทำดีได้ดีไงคอยดู
เปลี่ยนรถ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 
เซ็งอ่ะ เป็นรถก่อนเป็นรถ
เอาเจอแล้วเจอแล้ว
พี่มันจะเป็นคนหรือเปล่าวะ
เจอแล้ว
เจอแล้วเจอแล้ว
ไอ้เหี้ยรถน้ำมันหมดใครมาจอดเปลี่ยนไว้วะเนี่ย
คืออะไร
โอ้โห
โคตรเหี้ยเลยไอ้
นี่เรื่องจริงหรือเปล่าเนี่ยเกมโกหกเขาหรือเปล่าเนี่ย
ไป ก่อนหนีก่อนเราหาที่อยู่ก่อน
คุณแบงค์เจาะยางได้นะเจาะยางได้เจาะยางได้ เจาะยางได้
เฮ้ยมันมีคนว่ะ
มีปะ
ไม่มี
เดี๋ยวรออยู่ในวงแล้วกันรอตรงนี้
เต็มเลย
รอในวง
เต็มเลยเจาะยางข้างหน้า รอเลยเจาะยางข้างหน้าได้
พี่
สี่ล้อแล้วแบบขี่ต่อไปได้
มีอยู่
ผมว่าบ้านตรงนี้มี
อะไรเขาบอกว่าเจาะยางอะไรเขาคุยอะไรกันงงไปหมดเลยเนี่ยโลกเนี่ย
เฮ้ยมาได้ไงวะน่ะ
เฮ้ยเฮียมันมีหลายคันเลยวะ มันไปหาน้ำมันมาเติมมันดิ
เฮ้ยผมเสกมา
เนี่ยมัน
มันโป คนรวยแหละทำอะไรก็ได้ทำอะไรก็มีความสุขหมดแหละคนรวยอ่ะ
ที่เรานี่ เราเข้าแบบดิจิตอลเข้าดิ เราเข้าแบบดิจิตอล เราเข้าแบบดิจิตอลแล้วคุณแบงค์รู้คุณแบงค์
เขาคุยอะไรกัน เราไปขึ้นข้างบน หัดใช้ใหญ่เรื่อยๆพี่เอ็ม มันเล่นไปแล้วมันเล่นสนุกมากมันเล่นใหญ่ อุ้ย ก็บอกว่ารอในวงไงรอในวงก่อน
เรียบร้อยเจาะยางวะ
เอ้า
ไปด้วยกันไงความหมายคือต้องไปด้วยกัน
ไปด้วยกันเนี่ยมันมีรถสี่อยู่
ไปด้วยกัน
เค
เฮ้ยเราไปติ๊กตอกกันปะล่ะไป เพราะเรามีใหญ่ ไป
ไปพี่แบงค์คุณแบงค์ขึ้นเลยคุณแบงค์
ไปเลยพี่
คุณแบงค์ขึ้นคุณแบงค์ขึ้น
ไปขึ้นรถพี่ไป
เหี้ยเอ้ยแต่ละคัน เอา
ตัดยาง
ตัดยางแล้วเว้ย
ไป
โคตรเหลี่ยม
อย่างนั้น
โคตรเหลี่ยมเลย
มันขับไม่ได้คันนั้นมันขับไม่ได้อยู่แล้ว
เรายังได้อยู่เรายังพอได้อยู่
เฮ้ยเรามีดาเซียอยู่เรามีดาเซียอยู่ดาเซียคุณแบงค์ดาเซีย
Marked a location.
เขาไม่เช็คไงสองคนเด้อเขาไม่เช็ค
ลืม
แล้วมันจะหันก็บอกปืนมาหาเราไม่ได้เราขี่มาหามันอะ
ไม่รู้ว่ะ
เดี๋ยวนะนี่มันคอนเทนต์หรืออะไรมันเนี่ย
เฮ้ยพี่มันมีอยู่พี่มันมีอยู่พี่มานี่พี่เอ็มไป เห็นมั้ยล่ะพี่เอ็มมันไปก่อนไปเร็วๆขับรถไปโอ้มันขับไปแล้วพี่เอ็ม
มันจะเอาสองกันนี้แดงเลยเนี่ย
เสียอยู่ โอ้
มีดาเซียอยู่
เกาะหนึ่งว่ะวิ่งอ่ะเฮ้ยเกาะสามพอดีเลยโอ้โหขอบคุณครับ เฮ้ยมันอยู่ไหนกันเนี่ย
ให้มันตัดยางเราเฮ้ยมันปาระเบิดใส่เอาดูดิ
แล้ว ปีเตอร์พาร์เกอร์
ปีเตอร์ดิอยู่ดิ
เอ้า
เฮ้ยพี่บอล
ได้ยินกูบอกเลย
ชิบหายแล้วพี่
รถยางรั่วไปไม่ได้ดิแล้ววิ่งไป ใจเย็น
เนียนๆไว้เนียนๆ
รถยางรั่วรถยางรั่ว
เนียนๆไว้เนียนๆไว้
โอ้มันโดดลงมา เฮ้ยไปเต่าคนนึงไปเต่าคนนึง เชี่ยแล้วต้องเล่นก่อน
ช่วยหน่อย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 
แม่งปีเตอร์ปาร์เกอร์
มันโดดลงมายิงเลยเหรอ
ไม่ได้ผมอยู่นี่ผมอยู่นี่ผมอยู่บ้านเทพผมอยู่บ้านเทพ
ดูดิดูพี่เอ็มดูดินะช่วยเพื่อนเดี๋ยวเฮ้ย โอ้โห
อยู่บ้านเทพแป๊บนึงได้ไหม
พี่เอ็มต้องออกแล้วก็แบบไปกดเนี่ยพี่เอ็มไปออกไปมาออกดีกว่า มันไม่ไหวอยู่แล้วผมว่า โอ้โหเชี่ยมันปีเตอร์เป็นไร
ไหนวะตัวเต็มอ่ะ ไม่เห็นมันเลย
อยู่ใต้นี่
อยู่ในตึกพี่อยู่ในตึก
มั่ว
สวย
สวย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 
ดาวหนึ่ง
เออหมดตี้ไว้ สวย
ในบ้านในบ้าน
กระโดดมากระโดดมาคน
เหลือหนึ่ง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 
เดี๋ยวดันเลย
พี่เอ็มไต่ขึ้นไปเลยพี่ไต่ขึ้นไปไต่ขึ้นไป
สโลแล้วสโลแล้วสโลแล้ว
น็อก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 
เออหมดตี้หมดตี้ สวย
มีตัวหนึ่งอ่ะ
เกียแล้วพี่
เฮ้ยมีคนตายว่ะเราปล่อยเลยเราไม่ต้องมาชุบนะเราไม่ต้องชุบนะ
พี่เอ็ม
ชุบไม่ทันแล้วชุบไม่ทันแล้ว
เราไม่ต้องชุบ
มันชุบไม่ได้
มันอยู่ตรงไหนอะ
เราไม่ต้องมาแน่มัน
ชุบไม่ทันแล้วชุบไม่ทันแล้ว
ชุบไม่ได้แล้ว
แม่งเอ้ยชุบไม่ได้
จบเลย
แม่งเอ้ยปีตาเกิดเป็นไงไอ้เชี่ยผมอุตส่าห์ช่วยพี่เอ็มอ่ะพี่เอ็มขอบคุณตันนะดิ
เอ้ยขอบคุณน้อง ไม่ใช่หรอกมึงยืนขวางกูให้กูขึ้นไม่ได้แล้วกูก็ตกลงมาพอกูตกลงมากลับกลายเป็นกูที่รอด
เออโอ้
แม่งโคตรดวงเลยเมื่อกี้
โอ้ดูดิ โอ้เสียดายอ่ะเดี๋ยวครับโอ้ท้อเลยว่ะ
โอ้ย
และแม่งนิ่งเตอะเลยอยู่กันแบบ
มีสไปเดอร์แมนเฉยเลยเฮ้ยมีสไปเดอร์แมนเฉยเลย
เฮ้ยจริงเหรอมีได้ไงเนี่ยบ้าจริง
โคตรนิ่งเลยว่ะ ชิบหายเนี่ยครับผมไม่อยู่เฉยๆ
ยูฮู
ตรงห้องน้ำเหรอเดียตรงไหนอะประมาณไหนอะเดียโซนไหนอ๋อเดี๋ยวพี่จะไปอยู่อะเนี่ย ฝึกเล่นใหญ่ไปฝึกเล่นใหญ่ไปพี่เอ็ม
ยูฮู
สนุกป่ะสนุกนะผมว่ามันสนุกดีอะนะครับ
มีคนตายว่ะทุกคน
มันต้องตายอยู่แล้วนะครับเพื่อที่จะอีกคนนึงจะรอดอะมันก็คุ้มมาล่ะพี่เอ็มคุ้มป่ะ
คุ้ม
คุ้มคุ้มอยู่คุ้มอยู่พูดจริงอ่ะคุ้มใ
คุ้มมาล่ะ คุ้มอยู่แล้วยังไงก็
จ้ะ
ช่ใช่
คุ้ม โอ้ช่วยเพื่อนขนาดเนี้ย
เสียสละ
เฮ้ยใครยิง
ถูก
เฮ้ยโอ้โหแล้วมี flare ด้วย
ถูก
โอ้โห
เฮ้ย
พวกมันไม่มา
เฮ้ย
เอ้ย
มั้ง
เดี๋ยวละ
มาแล้วมาแล้วเฮ้ยจอเรียบร้อ้
อุ้ยเออโดนจะได
ย
คานลงมาได้ปะ
คานไหม
ดูไม่ได้
คัน
คานได้คานได้
คานไม่ได้คานไม่ได้มัน
ได้ได้ คันได้คันได้อื้อ
อะไร
โอเค อืมมัวจะ เกาะแตกหมดเลยอะต้องไปเก็บเกาะกัน
มันเล็งหัวเราเลยอะ
ใช่ต้องไปเก็บเกาะ
อยู่บ้านไหนอะบ้านนู้นเหรอบ้านที่เรามาใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่
สครูป่ะ ไม่ใช่หรอ
ใช่ใช่ใช่สกูแป๊บนึง อยากดูเหมือนกันว่าพวกแม่นๆน่ะพอเจอหน่อยดิ
เฮ้ย
เรากลับไปเก็บเกาะกัน
เอาวะ
สครูอะไรมันอยู่บ้านนี้ไม่ใช่เหรอที่มันยิงมา
Watch out!
เฮ้ยมันทิ่มว่ะ
มันมาเอาได้ดอก
อุ้ยเจ็บมาก
เฮ้ยสวยโอ้อีกนิดนึงอีกนิดนึง อีกนิดนึงโดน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 เนี่ย หนังไงอ่ะ โอ้ไม่ระเบิด ขึ้นตึกขึ้นตึกขึ้นตึก
สวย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 
โหหนีไอ้เหี้ยหนี โอ้แล้วระเบิดตาย
ระเบิดเลย
ผมได้สองตัวเลยตายเลยตายเลยตายเลยสองตัว
คนเดียวมันอ่ะ ตายสองตัวโอ้โห อะไร
อะไรดำๆบ้าตรงนี้
โคตรดึมเลย
นี่
Marked a location. Watch out!
Watch out!
ต้องไปแล้วว่ะเราอะมีรถปะ
สวัสดีครับมีอยู่ดิ
รถตีมีอยู่
ตรงนี้ตรงผมจะมีสองตัว
ฮะ ตรงไหน
ตรงผมจะมีสองตัว
เอ้าหาย
โอ้เด็กเลี้ยงแกะว่ะเด็กเลี้ยงแกะเด็กเลี้ยงแกะอย่าไปเชื่อพี่อย่าไปเชื่อ
เอาหน้าผมหน้าผมหน้าผมตรงประตู
เรากำลังไป ประตูไหนอะ
เฮ้ยพี่เจอมันอยู่ไกลๆ
ชั้นสองว่ะ
เข้าวงไปแล้ว
เอาตัวใกล้ก่อนเข้าวงก่อนพี่ตัวใกล้เข้าวงก่อนตัวใกล้เข้าวงก่อนรีบเคลียร์ตัวใกล้แล้วก็เข้าวง
เจ็บ
พี่เอ็มไม่ได้เอาใช่
เราไม่กำลังไป
เฮ้ยกูก็ลืม
ไหม
เน็ต
เน็ต
สองลูกเลย
ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปเอ้ยสวยพี่สวย
เอ้าเฮ้ยกูยิงไดโนเสาร์
เฮ้ยมึงจะไปกอซิลล่า
ไปไหนแล้วอะ ข้างบนหลัง
มันสไปเดอร์แมนไปหรือเปล่า
มันอยู่ข้างนอกหลังกำแพงปะ ข้างบนดาดฟ้าดิ
อยู่ชั้นล่างโดดแล้ว
เออสวยนะครับผม
ไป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  รถอยู่ข้างหลังรถอยู่ข้างหลังใช่ปะ
ใช่
ไม่มีอ๋อรถเรา
อ้าวเฮ้ยไม่มี
นู่นมีรถเรานู่นตึกสูงตึกสูง
หายแล้ว ไปเร็วไปเร็ว
Watch out!
วงมาแล้ว วงแรงด้วย
Watch out!
อ้าว
เฮ้ยโบดูดิดูโอ้ดูเสียงสตาร์ทรถ
ไอ้เหี้ยโคตรหมกรถเลย
ดูดิเราไม่น่าไปช่วยเขาไปละเฮ้ยเขาไปอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาไปด้วยดิเฮ้ยเอา เฮ้ย ไอ้เหี้ยกูโดนแล้ว
เฮ้ย
เอ้
ไป
ย
รับกูเหลือน้อยแล้ว
เฮ้ยไปรับดิไปเอาไปรับทำไมแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเหลี่ยมดูเหลี่ยมดูเหลี่ยมดูเหลี่ยมนะ
ไม่เป็นไรเรามีรถอยู่เราไม่ต้องไปง้อเราอย่าไปง้อดิ
ดูเอานะดูเอานะทุกคน ดูเอานะดู
เราอย่าไปง้อเลยไปง้อเนี่ยบอกอย่าไปง้อเนี่ย
ดูเอาดูเอาก็ได้รู้ไว้
2,000 years later.
อยู่ซ้ายพี่อยู่ซ้ายซ้ายมือ
ขวามีนะ
เฮ้ยบนเขามีพี่เอ็มบนเขามี ข้างหน้าพี่ต้านี่นะข้างหน้าพี่ต้า
เฮ้ย
Watch out!
ซ้ายยิง มาผมตาม
ในบ้านยังมีเทรดเลยจะเทรดกับลุงหน่อยโอ้เทรดด้วยกันหน่อยพี่ต้าลุงสวยสวย
อ่าหมด
สวย เฮีย แม่งเอ้ยสไปเดอร์แมนเอาว่ะ
เอาจริงสนุกสนุกมัน
เอเก็บมาทำไมวะเนี่ย
เดินเอายังเร็วกว่าอีกเดินเอาถ้าเป็นเนินบนอะเนาะเนินบนต้องเดินเนี่ยต้องเดิน โอ้เสียดายอ่ะ